เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆ มาดูต้นแคป่าที่เดิมที่เคยมาดูนกกระจอกนอนอยู่ วันนี้กลับมาดูอีกทีนึง นกยังอยู่ที่เดิมเลยว่ะ สงสัยไม่ใช่นกย้ายถิ่นแล้วล่ะ น่าจะเป็นที่พักประจำของนกกระจอกนี้เลยแหละ นกหลายร้อยตัวเลยนะเพื่อนๆ ที่อาศัยอยู่บนต้นแคป่านี้ แปลกตรงที่ว่านกไม่ทำรัง นอนเกาะกิ่งไม้อยู่เฉยๆ เดี่ยวๆ ก็เลยสงสัยกลับมาดูอีกครั้งว่านกยังอยู่ไหม คิดว่าเป็นนกย้ายถิ่น พอกลับมาดูที่เดิมนกยังอยู่ครบทุกตัวเลย เพื่อนๆลองดูสิ จำนวนนกเยอะมากเลย จนไม่รู้ว่าอันไหนใบอันไหนนก ถ้าดูดีๆจะเกาะตามกิ่งตามก้านเยอะมาก เพราะสีนกกระจอกเป็นสีเดียวกับก้านต้นไม้เลย มันแปลกมากเลยนะที่นกเนี่ยก็ไม่หนีคนด้วย ที่เนี่ยเป็นเขตเมือง มีคนค่อนข้างที่จะพลุกพล่าน แต่นกก็เกาะอยู่เต็มต้นไม้เลยนะ ดีนะแถวนี้นกเยอะดี ได้ฟังเสียงนกร้อง เพราะดีจัง